นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มากินอยู่สัตหีบด้วยครับเด้อ สวัสดีเช้าวันที่9ครับ เดือน1 68ครับ
9หรือ10
นี่นะครับเลยแนวกิน ซื้ออยู่นี่อยู่สัตหีบครับซอย73เด้อรอลงของร้านปิดร้านปิด ร้านปิดครับรอลงของเปิด6 โมงพุ่นนะครับมา นี่แหละ อาหารเช้าครับบ่อิ่มดอกครับเนี่ยออกไป หลายครับต้องไปซื้ออีกครับไปซื้อข้าวเหนียวอีก2ห่อไปเลยครับเนี่ยอันนี้ซ้อมไปก่อนครับมา เดี๋ยวนี้ก็ เกือบตี 5แล้วครับเนี่ย มาครับมาวันนี้มากินอยู่นี่เด้อ ข้าวหมูแดงครับ นี่นะครับ ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง ออกไปก็ สิล่ำอีกครับคงสิเป็น ร้านประจำครับอยู่หัน หมกปลาดุกกับหมกหน่อไม้ครับก็ข้าวเหนียวนี่แหละนี่ออกไปนี่กลับไปทางเก่านี่ครับเจ้าเปิดแล้วพอดี ร้านนี้เปิด6 โมง6 โมงเช้าครับก็ได้นอนชั่วโมงหนึ่ง ไปต่อระยองหมดเลยครับบัดนี้ ไประยองต่อครับอีก2ร้านครับ กลับกรุงเทพครับ ออกมาแต่โรงงาน4 ทุ่ม เดี๋ยวนี้อยู่ อำเภอสัตหีบครับจังหวัดชลบุรี สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ นะครับมาผ่านมาง่ายๆเด้อ กินแล้วกันเด็ดนอนชั่วโมงหนึ่งครับ ก็สิเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตครับในรถชาร์จบ่ได้มีโนชาร์จ ชาร์จหน้าโลตัสแล้วครับ หาดเราเล่นนี่
เพียบเลย
จังน้ำมันยังมาหาดเราเล่น
ปัก ปักเพียบ
นี่ครับ หาดเลยครับ
อืมกสิกรเก็บไปลูก ตรงเนี้ยที่เราเห็นเขาติดวันนั้นนะ
ขายพอได้ ถุงยังตัวถุงนี่ตัวบน
อืมใช่
คือหลายให้หลายเด้อ ไป
ทิ้งเลย
หลาย
ปลูกไว้หก
น้ำยังไงวะซอสบ่นะ บ่ถนัดหรอกครับ ถนัดแต่ข้าวเหนียว บ่ยิ้มดอกจังรอบนึงอีกครับ เอาไปล่ำอีกกับข้าวขายชุดซอยครับหม้องนี้เป็นชุมชนใหญ่เลยครับนี่ ชุมชนบ้านไก่ สัตหีบครับ เราของแท้เลยครับมา นะผมเด้อ นี่ครับคลิปนี้สิลงมื้อนี้เลยเด้อ ตื่นมาหิวแล้วครับ แซ่บ ง่ายๆครับ ยืมรถหรือเปล่า ยืมรถหรือเปล่า วันนี้ออกจากนี้ไประยองต่อครับ มืดด้วยครับ ในรถนี่ไฟมันบ่ค่อยหุ่งปานใด มีไข่เครื่องหนึ่งครับเครื่องหน่วย แซ่บเสย กดเงินบ่ หรือว่ากองเดียวบ่ อ๋อเล่นี่ข้าวเหนียวบ่เนี่ย
พระเจ้า
อ๋อ ข้าวแกงมันคืออยู่นั่นข้าวแกงบ่
ป้าเราแกงป้า
พอดีเลยลูกดีถ้าออกสิไปซื้อข้าวเหนียวอยู่ ออกไปซื้อข้าวเหนียวตัวครับไปมก ปลาดุก ก็ซื้อเพิ่มประจำครับนั่น กินรอบนึงอ่ะ ไม่อิ่ม แซ่บด้วยครับ มันหนัก อุปกรณ์บ่ค่อยครับซ้อนกันน้อยๆมันกินยาก มันพลาสติก
ดีนะ
ร้านนี้เปิด6 โมงครับ มาเร็วอยู่ ชุมชนครับชนใหญ่ครับ ชุมชนทหารเรือครับหม่องนั้นบ่อนไก่ ค่ายทหารครับทหารเรือ สัตหีบ แซ่บเลย แม่นสองกล่องอะอิ่มครับ100พอดีสองกล่องนะครับแซ่บครับ แซ่บ เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวต่อครับมัน ลำข้าวเหนียวกับหมกปลาดุกกับหมกหน่อไม้ครับเคยซื้อมันประจำแซ่บๆ ข้าวหมูแดง เบิดกล่องหนึ่งแล้วรอบแรก คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อ รอลงของครับ6 โมง กัดออกจาก ชุมชนบ่อนไก่อำเภอสัตหีบแล้วก็สิไประยองต่อครับบัดนี้2 ล้านก็กลับกรุงเทพครับ คลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ